ใช่แล้วค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณสำหรับคณะทางนันชันทันตัน
ทางท่านเธอเลยก็ดี ท่านเจ้าภาพเจ้าภาพ
อ้าย มันเป็นยังไงมาดิ
กินเขาว่าอิ่มเลยยังไง
เห็นเขาว่าไม่ได้กินสำเร็จ
โอ้ท่านได้กินแล้วเขาเลย
มันอากาศเย็นแล้วก็ตื่นเต้นคนเยอะนะคะ
อ๋อ โอ้พี่น้องไม่กำลังใจหลายครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับคณะท่านเจ้าภาพด้วยนะคะแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในงานของวันนี้ที่
ครับ
มอบโอกาสดีๆให้กับพวกเราอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอบพระคุณสำหรับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงหนาเวทีที่มาให้กำลังใจนะคะมอบรวมบุญกับทางการทานเจ้าภาพในวันนี้วันนี้เจ้าภาพบอกว่าชมฟรี
ใช่ฮะ ส่งฟรีเลย
อ๋อ
อยากจะให้พี่น้องทุกท่านที่มาร่วมบุญแล้วก็มาสนุกสนานด้วยกัน
ครับ เต็มที่เต็มที่ไปเลย
แล้วที่สำคัญมันหายากมากๆสำหรับแบบว่ามีวงใหญ่แล้วก็มีวงเล็กมา
ใช่ฮะ
สองวงพร้อมกันเนี่ย
อยู่ตรงนี้ ใช่
สับเล็กสับเล็กก็ได้เห็นเป็นนั่น
โดยเฉพาะแอนอรดีวันนี้สองงาน
สองงาน
สองงาน
เราก็งานแรกไปแล้วเมื่อกี้ เสร็จแล้ว
แล้วแล้ว
อันนี้งานที่สอง
แต่ว่ารับเงินกับรับเงินสองตัว
ไม่รับเงินต่อเดียวสิ เงินไปอยู่ที่นู่นหมดแล้ว
โอ้
เงิน
ออกกระเป๋าไปแล้ว
ถ้าวันไหนอยู่ หมอลำใจเกินร้อยเงินจะเข้า
ครับ
โป่งสี
ผมสิดีใจหรือผมสิสงสารเขาตอนนี้
เป็นยัง
ต้องเหตุงานสองงานเลยพักหมด
ก็เป็นยังเงินเงินเล่าว่าคือเงินคอยเดียว
เออโอเค คนของรถกับที่อรดี
กระเป๋าเดียวกันแล้วนะ
หลายๆคนถามว่าน้องแฝดมาหรือเปล่า
ทุกคน ครับผม
ครับผม
บอกไว้เลยว่านี่คือน้องแฝดค่ะ เอาไม่ใช่เหรอคะ อ๋อขอโทษด้วยค่ะคนละแฝดใช่ไหมแม่
อา
วันนี้อุตส่าห์พาแฝดมาแม่ไม่เห็นเหรอคะแต่งตัวจะเหมือนกันไหนมายืนใกล้ๆให้แม่แม่ได้ดูสิ
ใช่
ดู แม่
บอก
ตรงไหนไม่เหมือนวงกลมให้หนูสิคะ
อ่า
แม่วงกลมให้หนูสิตรงไหน
เหมือนทุกตรง
เหมือน
เหมือนผีกับปีศาจหรือเปล่า โอ้ย
แม่ขอโทษด้วยน้องเพชรน้องพลอยหลายคนถามว่าได้มาไหมแต่คือแอนอรดีนะคะจะ
อ่า
เดินสายกันต่ออยู่ที่กรุงเทพมหานครในบัดบริเวณน้องมาแล้วนะคะน้องก็กลับไปแล้ว
วันนี้ เพชรพลอยกลับไปพักผ่อนแล้ว
ครับผม
เหลือแค่
อยู่ น้องสั่งกับน้องคังนะ
<laughs> อ๋อน้องสาวกับน้องคังเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
โดนกัน
ก็เป็นตาพวกเราใกล้ให้ย่าน
ไม่น่าจะใช่ลูกพ่อบอยแม่แอนแล้วนะเออ
โอ้ยรุ่นนี้มันเลย
น่าจะเป็นลูกพ่อออฟกับแม่แอว ค่ะ แน่ๆเลยน้องสังกับน้องคังเนี่ยจริงๆเลย
พอ
นะคะ
ไป
เออ
พอเพียง
พวกเราอรดีแบนด์นะคะมาพร้อมกับทีมงานจานักดนตรีด้านหลังเลยนะคะ คุณครู
ครับผมสวัสดีครับ
น้องเรนลูกบอลค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็ทีมงานสาวสวยแดนเซอร์อีกหกชีวิต
ใช่ครับ
หกคนนะคะที่มามอบความสนุกสนานในช่วงนี้ไม่มีอะไรมาฝากนอกจากความสนุกสนานขอให้ทุกท่านมีความสุขกับพวกเราอรดีแบนด์ค่ะ